ต้องมีสิวะ นี่ลูกชายมนลักนะเว้ย
จริงปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
ก็ที่ดวงแก้วมีศรรามน้ำเพชรเนี่ย ก็เพราะว่าโดนของมนลักนี่แหละ
แสดงว่าต้องของดี
คาถาเขาดี
อยากดูจัง
ได้ ระวังให้ดีนะจ๊ะน้องกาลเกต พอดีว่าพี่จะปล่อยของแล้ว
เออฝ่าบาทก่อนที่จะปล่อยของไปเนี่ยเล็งให้ดีนะพี่ค่ะ
อะไรอีก เออทำไมอ่ะ
เล็งยังไงก็ได้ให้โดนชุดสีชมพู อย่าพวดไปโดนอีนั่นเข้าล่ะ
แต่สีชมพูเนี่ยนะ
สีชมพู
ต้องใช้พวกนั้นหน้าทอง
เอออะไรถ้าเกิดสีเงินล่ะ
ไม่ตะปูก็หนังควายนะ
ที่ผายของเขมรกันเลยทีเดียว
สี สีเข้าท้องแม่งเลย
ของเขมร
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ต้องหลงมนตรา จนไม่อาจห้ามดวงใจ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหล ยังคืนหนึ่งหา
ชอบละสิ
นอนตื่นลืมตา ร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน
หวานเจี๊ยบ
ศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจง เมตตา
อายแล้ว
เป็นใครใครก็หลง
อายแล้ว
โอ้
น่ารำคาญ
นี่คาถาเสื่อมแล้วนะอย่าไปใช้ที่อื่นนะอายเขาด้วย
เขาไม่หยุดสักทีเนี่ย
จงรับรักขวัญฟ้า เถิดนะน้องการะเกด
หยุดได้แล้วเพคะ
ถึงพี่ล่วงเกินทางเพศ
พระองค์ท่าน
ไม่มีสาเหตุเสียหาย
หม่อมฉันไม่รักไง
โบราณเขาว่า แมลงผู้ นั้นเป็นคู่ กับบุปผา
ใจเย็นไว้ทัด
ไปนะ
โบราณว่าไว้ ก็จริง
กูไม่อยากเห็นมึงข่มขืน
ระหว่างหญิง กับชายเมื่อได้เป็นมิตร ติดต่อ ไม่น่ามีข้อ ยกเว้น
ทำไมทำแบบนี้ล่ะเพคะ
เพราะความสวย ความเด่นของเธอนั้นเป็น จุดขาย
หยุดนะ
พอจับปุ๊บสาวน้องก็ปัด หรือมือที่กัด คนตาย
ทำมือน่ากลัวจัง
ถอยไปได้แล้วเพคะ
รับรักพี่เถอะ
ผมฉันไม่รัก
แต่พี่ให้